เทศ
<coughs> จัดโปรให้พี่น้องเพื่อเกษตรกรที่ ต้นทุนไม่เยอะจะได้ไปต่อยอดได้ 49 ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้ที่ 49,000เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
ตำหนิบ่มีคือกันนะครับเนาะตัวนี้
ครับผม
หนอกใหญ่นี่ครับกุ้งว่าผูครับผมตัวนี้ แล้วก็หลังแตกๆเลยนะครับหลังหนาพร้อมเอาเบิ้งมุมกว้างๆน้ำครับปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่ง
<laughs> ครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งครับผม
หมู่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับก็เป็นพ่อน้อยวัวถูก EP ที่ 31 แล้วนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มีงัวทองมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับงัวแดงๆสุดโตเลยนะครับพี่น้องครับพูดพอนั้นแล้วยืนเถแหล่อยู่พุ่นพี่น้องครับวันนี้บุญชูก็สิเปิดคลิปแบบมุมสูงสิละพี่น้องครับ พิกัดนะครับก็อยู่ที่บ้านขวาวตำบลขวาวพุ่นหัวยิ้มพี่น้องพูดเห็นว่านั่น <laughs> หัวยิ้มพอหน่อยหัวยิ้ม บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับได้จะฟ้าวยิ้มเอ้า
ยิ้มรัดเลย ยิ้มรัดเลยจะเฝ้ายิ้มลูก
ยิ้มรัดเลยบ่เอาก่อนอื่นก็จะไป
ยิ้มรัดเลยบ่ต้องเทศยากยิ้มเลย
ทักทายนะครับพี่น้องครับผมนี่ก็ทักทายแบบทางไกลกับพ่อน้อยเลยนะครับเนาะเอาอยู่คนละฝั่งที่เนาะ
โอเคครับ
ครับเอาสวัสดีครับพ่อน้อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไกลๆสิเลย
ไกลๆเลย
มื้อนี้มีมาให้พี่น้องราคาถูกคือเก่าบ่ครับ
ถูกคือเก่าครับผม
ถูกคือเก่านะครับเนาะ
ครับผมถูก
ไปไกลๆกันจะเห็นตัวนี้ยิ้มรัดแล้วพ่อน้อย ฝึกโดนบ่ครับนี่ก็จะยิ้มได้แบบนี้
โอ้ฝึกบ่โดนครับผม
ฝึกไม่โดนนะครับเนาะ
ฝึกไม่โดน
นี่นะครับเด้อเอายิ้มก็ได้ป่ะนี่
ยิ้มนี่ลูกยิ้ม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 
เมื่อกี้คือยิ้มดีแท้ เอานี่นะครับเด้อเอาตัวแรกสิเอาตัวไหนนะครับพี่น้องครับ
ยิ้ม เอาตัวแรกตัวทองกันก็ได้ครับผม
เอางัวท้องก่อนนะครับพี่น้องครับเอาหน้าทาแป้งนี่แหละครับผมใครอยากจะได้ตัวนี้
ครับผม ถ้าแป้งนี่แหละครับ
ท้องพอได้เนาะครับนี่
นี่ครับ ท้องวีโก้
ตัวนี้ท้องกับวีโก้แยกเพศนะครับ
วีโก้แยกเพศ ครับผม
ตัวนี้เป็นหมายเลขหนึ่งนะครับเด้อตัวนี้วีโก้แยกเพศ
ครับผม
ผสมวันที่นะครับเด้อเดี๋ยวผมจะอ่านให้เบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยว ผสมวันที่1 มีนา 65กำหนดคลอดกับ10 ธันวา 65นะครับเด้อเป็นลูกที่ใดครับตัวนี้
ครับผม เป็นลูกที่สองครับในท้องครับ
ลูกที่2อยู่ในท้องนะครับพี่น้อง
สูง 150ครับผม
สูง150นะครับพี่น้องเด้อจะออกลายแฟนซีแกมจักหน่อยโตใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ครับผม ครับตัวใหญ่สูงครับ
สูง 150เอาไปขอฟังราคาตัวนี้นะครับพอหน่อยครับ
สวยๆคุ้นๆครับ เปิดไว้ที่52ครับผม
52,000นะครับอันนี้ต่อได้อีกบ่ครับนี่
ครับผม ต่อได้อีกครับผมส่งฟรี100
ส่
โลขึ้นครับ
งให้อีก100 โลส่งฟรีนะครับเด้อ
ครับผม ครับผม
มีตำหนิตรงไหนบ่ครับ
บ่มีตำหนิหยังครับมีแต่ไล่แฟนซี่นี่แหละครับผม
มีแต่ลายแฟนซีนะครับพี่น้องครับตำหนิค่าทกค่าถอนบ่มีนะครับเนาะ
ครับผม ครับ บ่มีครับบ่มีครับ
อยากจะได้ตัวไหนนะครับเพิ่นว่าให้เขาเด้อพี่น้องตัวนี้นี่เห็นพ่อน้อยว่าได้จักติดใจอีหยังหม่องใดเพิ่นนะครับเนาะ
ติดใจพอหน่อยรอ
ติดใจพ่อน้อยหล่อๆนะครับพี่น้องครับ พ่อน้อย รูปรอต่อพ่อน้อยนี่เอ้าอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ
ครับผม
ตำหนิไม่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับผม
เอา ผมหาหม่องย่างไปอยู่ที่ของผมมันย่างยากจักหน่อยนะครับเด้อ
ย่างได้ครับย่างได้
อึ๊บเดี๋ยวทางนี้กันบ่ผมสิย่างทางนี้นะ
ได้อยู่แล้ว มานี่หันหน้ามาดูลูก
เว้ยทางหมดเลยครับ
เอาดึกอวยมาทางนี้ลูกอวยหน้าทางนี้ลูก
นี่นะครับเด้อด้านท้ายด้านหางนะครับเนาะนี่
อวยหน้าทางนี้หน่อย
ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับเนาะ
บ่มีตำนี้ครับผม ครับ
ใหญ่ๆยาวๆเลยเอาพ่อน้อยฝากเบอร์โทรศัพท์หรือช่องทางการติดต่อนะครับบัดนี้ ครับ
091-057-7320 ครับผม
ครับผม
ครับอีกเบอร์ไหมได้ครับ 0803093249 ครับ
อันนี้เบอร์ไม่นะครับเนาะ
เบอร์ไม้ครับได้2เบอร์ครับ
ได้2เบอร์พี่น้องบัดนี้พ่อน้อยแถมให้นะ
ครับผม เบอร์ไลน์กับเบอร์ไม้ก็ได้ครับ
เบอร์ไลน์ทั้ง2เบอร์เลยเด้อพี่น้องครับ
ครับผมครับผม
อ่ะตัวต่อไปตัวที่2ครับผม
ครับผมตัวที่2ตัวนี้ครับทองเฮือนครับผม
ตัวนี้ก็งัวท้องคือกันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิไว้ไปเบิ่งทางนี้ให้เป็นหมายเลข2กันแล้วกันท้องพอได้ครับตัวนี้
ครับ งัวทอง ทอง VL นี่ครับ
VL ด้วยครับพี่น้องครับ
ครับผม
VL 7/115 นะครับพี่น้องครับตัวนี้ อ่ะ มีใบมีหลอดให้ผสมวันที่
ครับผม
3 กุมภาพันธ์ 65กำหนดคลอดกับ14 พฤศจิกา65หมายเลข2 สูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
ครับ สูง140ครับผม
ตัวนี้ประกันท้องปะครับ
ประกันท้องคือกันครับผม
สูง
รับประกันท้องครับผม
140รับประกันท้องนะครับเด้อ
ครับผมครับผม
แดงดีทั้งโตครับพี่น้อง
แดงดีครับ
นี่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้49ครับผม
ตัวนี้ 49,000นะครับงัวทองแดงดีอันนี้งัวสาวพร้อมตัวนี้เนาะ
ครับผม งัวสาวลูกแรกครับผม
ลูกแรกต่อรองได้อีกนะครับ
ต่อแรงอะไรอีกครับผม
ต่อรองได้อีกส่งฟรีให้อีก100 กิโลนะครับพี่น้อง
ครับผม
นี่นะครับเด้อวันนี้พอหน่อยมีงัวแดงๆงัวทองมาฝาก
งัวแดงๆครับ
ผู้ใดอยากจะได้ใหญ่ๆก็
ตัวต่อไปตัวที่3นี่แหละครับผม
เอานี่นะครับบ่มีตำหนินะครับเด้อพี่น้อง
สวยๆหมูมีตำนี้ครับผม
คลิปนี้เอาไว้จักหน่อยนะครับเด้อพี่น้องเพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับเนาะ
นมก็สี่หัว ครับผม
นมสีหัว
ครับ
บ่มีติงขาบ่ถกบ่ถอนนะครับพี่น้องเด้อ
ครับขาบ่ทกบ่ถอนครับผม
นี่นะครับเอาเบื้องด้านข้างเห็นอีกชัดๆอีกทีนึง
ครับ
นะครับ 49,000 คืองัวทองนะครับพี่น้องครับ
ครับรับประกันท้องครับผม
รับประกันท้องตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปตัวนี้ครับ
โอ้มันหยังตัวนี้ยิ้มอยู่ตัวนี้
ตัวว่างยิ้มมาแล้วครับ
นี่เปิดคลิปมายิ้มเลยตัวนี้ท้องไปครับนี่
ยังครับผสมให้แล้วครับผสมออกฟอร์ดครับผม
โอ้ ออกฟอร์ดนี่นะครับ
ครับผม
604/4นี่ครับพี่น้องครับเอาผสมออกฟอร์ดให้แล้ววันที่27 กรกฎาคม 65กำหนดคลอดกับ15 พฤษภาคม 66ตัวนี้สูงใหญ่หนังหนานะครับ
ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับพ่อน้อยครับ
สูง145ครับผม
สูง145หนังหนาสายใหญ่
ครับ
ให้ลูกมากี่ตัวหรอครับ
ให้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วครับ
ให้ลูกมา1ตัวแล้วนะครับพี่น้องครับตัวนี้นี่ต้องงัวผู้เลยนะครับเด้อแต่ว่าเป็นตัวแม่
ครับผม ทรงว่าผู้หนอกไง
มันเคยเป็นตัวผู้มาบ่ครับตัวนี้
สงสัยมันสิ
ฮะ นี่
เป็นตัวแม่นี่แหละครับแต่ว่า
เป็นตัวแม่ มันหนอกใหญ่ไหมพี่น้อง
มันใหญ่ครับหนอกใหญ่ครับผม
เอาตัวใหญ่ๆถึกๆจังซี่หูสั่นๆพ่อน้อยเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
63ครับผม
63,000นะครับพี่น้องเด้อหนอกใหญ่นี่ครับกุ้งงัวผู้ครับผมตัวนี้แล้วก็หลังแตกๆเลยนะครับหลังหนาพร้อมเอาเบิ้งมุมกว้างๆน้ำครับ
ครับผม <laughs> ครับ ครับ
เบิ้งถ่ายยางทา
โบ๊ทครบเครื่องครับผมโบ๊ทครบเครื่อง
โบทครบเครื่องไม่มีตำหนินะครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับ
พวงหางกับบักใหญ่นะครับพี่น้องครับนี่
ลากดินครับผมครับผม
เล็บกับบ่มีปัญหานะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ตอนนี้บ่ยิ้มแล้วเมื่อกี้ยิ้มอยู่ครับพี่น้อง
สวยๆว่าหันยิ้มแล้วบานนี้สิเศร้ายิ้ม
ติ๋มดำๆเต้ายิ้มนะครับเนาะเอา
<laughs>
ชอบตัวไหนทักมาได้นะครับเด้อ
ครับผม
เอาสิภาพเบื้องข้างทางนี้อีกที่หนึ่งพี่น้องเห็นข้างนั้นไปนะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับเด้อ นี่แหละครับผม
อันนี้ลูกมา
นี่นมบ่มีติ่งหรอกครับผม
ยืนหน่อยลูกยืนตรงๆ
อยากได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับใหญ่คักบ่ครับผม
ครับผม
นี่หันหลังให้ก็ได้ตัวพ่อน้อยว่า
เดินเดินมาเดินมาลูก
เดินเดินเดิน
เดินหน่อยลูกเดินหน่อย
เดินหน่อย เดิน เอาสิพาเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้อง
ตัวต่อไปตัวที่ 4ครับผม
ตัวที่ 4นะครับเด้อ ตัวที่ 4 สูง 150 กว่านะครับเนาะ
สูง 150 ครับผม
150
ผสมออกเหล็ก
ออกฟอร์ดครับวันนี้ไม่ใช่นะครับเด้อกลับกันแหละพี่น้องวันนี้บุญชูต้องเป็นผู้เว้าตัว ตัวนี้ผสมกับออกฟอร์ดเช่นกันนะครับพี่น้องครับ สูง 150 กว่า
ครับผม
29 กรกฎาคม 65 ผสมกำหนดคลอด 15 พฤษภา 66 นะครับ
ครับผม
ให้ลูกมากี่ตัวแล้วครับ
หนึ่งตัวเหมือนกันครับผม
หนึ่งตัวเหมือนกันนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ตัวใหญ่ก็ตัวเมื่อกี้อีกนะครับเด้อพี่น้องครับตัวนี้ท้ายบักใหญ่บักบึกเลยตัวนี้นะครับเนาะ
ครับผม
นี่แหละครับ เอาใครอยากจะได้ตัวนี้เอามาเลือกมาชมเอาเลยด้านข้างตัวนี้พ่อน้อยเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
65 ครับผม
65,000 นะครับ
ครับผม
ตำหนิมีบ่ครับผม
ตำหนิบ่มีครับนมกับสี่หัว
นมกับสี่หัวนะครับพี่น้องครับนี่รูปร่างหน้าตาหูสันๆแข้งขาใหญ่นะครับเด้อ
ครับ
อ่ะนี่เห็นนะครับเด้ออย่างสวยเลยพี่น้องตัวนี้ใหญ่ๆเลยนะครับเด้อ บุญชูจะเดินอ้อมด้านนี้นะครับเนาะ หางกับบ่ดอกบ่แซมนะครับพี่น้องครับ
หางไม่ดอกไม่แซมครับ
ใหญ่ๆเลยแผ่นหลังเงาหางค้นหางเป็นยังไงครับผม อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวต่อไปกันครับผม
ตัวต่อไป
หนังหนาซายใหญ่คือกันครับนี่
ครับผม
อ่ะ
แดงดีครับตัวนี้ผสมเหมือนกันแล้วครับผม
ตัวนี้ก็ผสมให้คือกันแล้วนะครับเนาะ
สูง 140 ครับผม
สูง 140 อันนี้ผสมกับ KF31 เด้อครับพี่น้องครับ KF31 สูง 140 นะครับเนาะ
ครับผม
16 กรกฎาคม 65 กำหนดคลอด 23 เมษายน 66 ลูกตัวที่ไหนครับ
ตัวนี้ตัวที่ 2 ครับต่อไปครับ
ต่อไปเป็นตัวที่ 2 นะครับพี่น้องครับเอาตัวใหญ่ๆถึกๆ
แดงๆนี่แหละครับ
แดงๆครับหนังหนาๆคอยันๆนะครับพี่น้องครับเอานี่รูปร่างหน้าตานะครับเนาะตัวนี้พ่อน้อยเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
50 ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่ 50 นะครับเด้อพี่น้องครับ นี่เงาหางท้ายนะครับเนาะ นมบ่มีติงนะครับเนาะ
ครับ
หางบ่ดอกนี่นะครับเด้อเอาสวยๆใหญ่ๆหลังเปๆครับผม นี่ 50
ครับ
ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะ
ถกบ่ถอนครับรับประกันถกถอนครับ
นี่นะครับเด้อ
ครับผม
ตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปตัวนี้ครับผม
โอ้มีแต่เส้นใหญ่ๆเฟรมใหญ่ๆตัวนี้พี่น้องครับ
นี่สูง 145 ครับผม
พ่อน้อยแต่ไม่ชอบน้อยๆนะครับพี่น้องครับชอบใหญ่ๆนะครับ
ชอบใหญ่ๆ เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบ
มีต้าตัวนั้น นี่เอาตัวนี้นะครับพี่น้องครับผสมกับอเมริกา 779 นะครับเนาะ
ครับผม
เป็น ผสมวันที่ 24 มิถุนา
ครับ
65กำหนดคลอดกับ 24 เมษา 66 ผสมครั้งที่ 2 นะครับ
ครับผม
อเมริกานี่เป็นลูกตัวที่ไหนครับที่ผสมไว้
ตัวที่ 2 เดือนครับผม
ลูกตัวที่ 2 เช่นกันนะครับเด้อพี่น้องเอาสูงเท่าไหร่ครับเมื่อกี้
สูง 145 ครับ
145 ตัวใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องครับท้ายปูดๆเลยตัวนี้ นี่แหละครับ เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ 49 ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้ที่ 49,000นะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
ตำนี้บ่มีคือกันนะครับเนาะตัวนี้
ครับผม
49,000นะครับเนาะ
สวย
นี่สวยๆเลยพี่น้องครับตัวนี้เดี๋ยวจะพาดูท้ายดูจิ๋มดูหางนะครับพี่น้องเด้อ นี่ดูท้ายดูหาง เอา
ไปหาแม่หน่อยลูก
นี่แหละครับผม
ไปหาแม่สิลูก ไปหาแม่ก่อนลูกไป
พ่อน้อยไปใส่ล่ะ
ไปหาแม่ครับ
ไปพูดแล้วโอ้พ่อน้อยเข้าป่าแล้วพี่น้อง
เข้าป่าไล่
บัดนี้แม่ลูกมันบ่ครับนี่
ไปหาแม่
โอ้เป็นแม่ลูก
เดี๋ยวค่อยไปกินนี่แม่ลูกครับ ตัวต่อไปแม่ลูกครับผม
แม่นี่น่าจะ 150
สูง 150 ครับแม่สูง 150 ลูกสูง
แม่
120 ครับผม
แม่ 150 ลูก 120
ครับ
อันนี้เป็นลูกของตัวนี้มันบ่
ลิโก้ครับ
ลิโก้นะครับพี่น้องครับ TR 157นะครับเนาะ
ครับผม
นี่ลิโก้ TR
แต่หลอดเสียแล้วนะครับ
หลอดเสียนะครับ ลูกลิโก้เด้อพี่น้องเด้อนี่หลอดเสียนะครับพี่น้อง
หลอดเสียครับผม
เอา บัดนี้แม่ท้องไปนี่
แม่ผสมแล้วครับ
แม่ผสมกับโรเบิร์ต YZ 215นะครับเด้อเอาอยากจะได้แบบนี้นะครับ
ครับ
ซื้อ 2 รุ่น 3 นี่ลูกลิโก้ครับพี่น้อง
ครับผม
คู่นี้พ่อน้อยเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
77 ครับผม
77,000นะครับเด้อ
ครับผม
นี่เนาะอยากจะได้มาเอาเลยนะครับ เขากับซ้ำนั่นแหละพี่น้องครับ
ครับ
ริโก้นะครับเด้อแข้งขาใหญ่ลำตัวใหญ่ลึกๆอยู่ครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ลูกที่ใดครับที่ผสมไว้
ตัวไปตัวที่ 2ครับผม
ตัวแม่ ตัวที่ 2นะครับเนาะต่อไปลูกที่ 2นี่เป็นลูกแรกนะครับเด้อ
ลูกแรกครับ
เป็นแม่กระทบใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องครับ
นี่สูง
ใหญ่ๆสูง 150 เดี๋ยวคุณชูสิยางเบื้องอ้อมๆไห้นะครับพี่น้องครับนี่
เดินมาลูก
สวยๆเลยนะครับเนาะ
สวย
เว้ยทางนี้ครับผมนี่แหละ
อวยทางนี้นะลูกอวยทางนี้หน่อย
อวยทางนี้หน่อยนี่พอหน่อยเนาะ
ลูก stop ก่อน
นี่ 77,000นะครับคู่นี้เป็นแม่ลูกตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับผม
นมมีติ่งบ่ครับ
มีบ่มีครับนมสี่หัวครับ
ไม่ นมสี่หัวเด้อครับพี่น้องครับนี่เด้อเอาไทยจิ้มดำอยู่เด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
ไม่มีตำหนิครับอยากจะได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้อง
ครับ
นี่เด้อตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปตัวที่ 8 ครับผม
ตัวที่ 8 นะครับเนาะ
ครับ
อันนี้อเมริกาอีกแล้ว
อเมริกาครับ
อันนี้ผสมไว้นะครับเด้อกับอเมริกา
ครับ
779 นะครับเนาะเห็นชัดไปนี่
ครับ ครับ
ผสมวันที่ 9 กรกฎาคม 65กำหนดคลอด 27 เมษายน 66 นะครับ
ครับ
อายุ 4 ปีลูกตัวที่ใดครับที่ผสมไว้
ตัวที่ 2เพื่อนครับ
ตัวที่ 2นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบื้องทางนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อตัวใหญ่ขึ้นกันนะครับ สูงเท่าไหร่ครับพ่อน้อยนี่
สูง 150 ครับ
สูง 150นะครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อสูง 150นะครับพี่น้องครับผมสิพาเบิ้งข้างนี่นะครับเด้อ สูง150นะครับเด้อ นะครับผมมันบ่มีหม่องยางพี่น้องว่าอย่าง
เดินเดินหน่อยลูกเดินเดินเดิน
จับให้มันเป็นปลานะครับ150หนาใหญ่ๆลึกๆเอาพ่อน้อยตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
55ครับผม
55,000นะครับเด้อตัวนี้ใหญ่ๆเลยเดี๋ยวสิพาเบิ่ง หน้านะครับพี่น้องครับ
หน้าสวยๆ
นี่อันนี้หน้าวัวนะครับให้เบิ่งหน้าพ่อน้อยวันนี้
หน้าคน
นี่หน้าคนนะครับพี่น้องครับนี่คอไล่ๆเลยนะครับพี่น้องครับ อยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ
จะยิ้มหน่อยลูกจะยิ้มหน่อย
ยิ้มแล้วจะยิ้มกันนะกันยิ้ม
เอายิ้มหน่อย
ยิ้มยิ้มยิ้ม ว่าอยากยิ้มบันไดพี่น้องครับช่วงนี้ เอาเห็นแล้วก็สิไปเบิ้ง
แล้ว
ถ่ายใหญ่ๆจิ้ม
ครับผม
ดำนะครับเด้อ
ตัวต่อไป
จิ้มดำสนิทนะครับตัวนี้ หางใหญ่เอา ตัวต่อไปครับ
ตัวที่9ครับผม
โอ้ยางถึกเลยพี่น้องตัวนี้
อันนี้หัวหลุน
หัวล้น
หัวโล้น
ธรรมชาติ
ธรรมชาติครับผม
ตัวใหญ่ๆลึกๆยาวๆนะครับเนาะเนื้อหนังหนาๆตัวนี้ผสมกับซูเปอร์เอ็กซ์คุณเด้อพี่น้องครับผสมวันที่28มิถุนา65กำหนดคลอดกับ15เมษายน66
ครับผม
นี่นะครับเด้อค่าผสมนี่ 3,500 วันนี้พี่น้องครับ
ครับผม
ซูเปอร์เอ็กซ์เนาะ
ครับ
ลูกที่ไหนครับ
สูง150ครับ
สูง150นะครับแล้วตัวนี้ใหญ่ยาวอยู่ด้วยครับพี่น้องท้ายปูดๆเนื้อหนัง
ลูกตัวที่2ในท้องครับผม
ลูกตัว2ในท้องนะครับเนาะ
เปิดไว้69ครับ
69,000นะครับเด้อตัวนี้
ครับผม
นี่นะครับเดี๋ยวพงหางก่อนพี่น้องครับ
ครับ
พงหางก่อนนะครับเด้อนมกับบ่มีติงแต่เมื่อกี้มันช่วยเห็นหูข้างขวา หูไปไหนครับผม
หูแป้วน้อยนึงครับผม
หูแป้วน้อยนึง
หูแป้วน้อยนึง
หูข้างขวานะครับเด้อ
ของน้ำบักจับไปเล่นไปดวงผู้เบา
ไปหาผู้เบาน้ำบักจับหูก็เลยบินก็เลยบินไปนะครับเนาะ
ไปหาผู้เบา ครับผม
ตอนนี้ก็สิมีหม่องติมีแค่นี้แหละครับพี่น้องหม่องอื่นบ่มีแม่นบ่
ครับผม บ่มีครับผม
นี่นะครับเด้อ
สีหัวคือกันครับ
หม่องติบ่มีเด้อครับมีเฉพาะหูที่บินไปนะครับนมสีหัวขาบ่ถกบ่ถอน
ครับ
นี่เด้อ นี่นะครับเด้อ
อุ๊บ
นี่นะครับเด้อเอาเรียมยาวๆหางยาวๆเลยตัวนี้
ครับผม
นี่นะครับเห็นบ่หูกับหนานะครับเอาผู้ใดอยากจะได้ไปเป็นแม่พันธุ์ใส่ใหญ่ๆนะครับเนาะ
ครับ
มาเลือกเอาเลย ผู้ใดมาหลักน้องใหม่พอหน่อยทั้งนั้นก็เก็บ
ตัวที่10ครับผม
ตัวที่10นะครับเด้อ
สูง144ครับ
โอ้เหมือนนี่มีแต่สุนหนาๆบึกๆเลยพี่น้องครับ สูง144นะครับเด้อตัวนี้ผสมกับ KF31 ให้แล้วนะครับเด้อKF31 ผสมวันที่29กรกฎาคมนะครับเนาะเพิ่งผสมไม่ๆนี่แหละพี่น้อง
ครับผม
กำหนดคลอดกับ5เมษายน66นะครับพี่น้องครับ อายุ3ปีว่าท่านว่าตัวนี้ลูกที่ไหนครับนี่
ครับ ตัวที่2ต่อไปนี่นะครับ
ตัวที่2ต่อไปนะครับพี่น้องครับ
เปิดไว้57ครับตัวนี้
57,000นะครับพี่น้องครับเอาเบิ่งใกล้ๆครับผม57,000ได้ตัวใหญ่บ่ครับผม
57,000
หางยาวจนหลากดินนะครับเด้อตัวนี้กีบเล็บเอ้านี่แหละกีบเล็บกับบ่มี ใกล้กันนะครับพี่น้องครับเดินเดินเดิน
เดินหน่อยลูกเดิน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 หน่อย
นี่นะครับเด้อเอาอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ้งท้ายนะครับพี่น้องครับเงาหางถึงใหญ่บอนี่บึกบอนะครับ หลังเป็นยังไงนะครับพี่น้องครับตัวนี้ยังหนาเลย
ครับ
57,000ตัวเนาะ
ครับผม
57,000นะครับพี่น้องครับเอาอยากได้ก็มาเลือกเอาครับพี่น้องครับจากพ่อน้อยวัวถูก EP 31
ครับผม
ต่อไปครับผม
ตัวที่ 11 ครับผม
ตัวที่ 11 นะครับพี่น้องครับนะนี่เด้อผมได้ใบ
สูง 150 ครับผม
สูง 150นะครับพี่น้อง
ครับผม
อึ๊บตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นกันนะครับพี่น้องครับสูง 150 นะครับเนาะ
ครับผม
ผสมกับ SK 581 หรือพริกแดงนะครับพี่น้อง
ครับ
พริกแดงผสมวันที่27 มิถุนา65กำหนดคลอดกับวันที่ 5 มีนา66 สูง
ครับ
150 นะครับเนาะ
150ครับผม
นี่จิ๋มนี่เงาหางครับแผ่นหลังต้นๆเลยนะครับเนาะดักต้นๆนะครับพี่น้องตัวนี้เอา
เปิดไว้59ครับผม
59,000ให้ลูกมากี่ตัวแล้วครับ
ให้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วครับผม
ให้ลูกมาตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่เด้อตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับ59,000นะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่เด้อเอานี่แหละหัวจากขอบพอหน่อยพี่น้องผู้ใดอยากจะได้ตัวใดมาเอาเลยพี่น้องครับนี่นะครับเด้อเอายังเหลืออีกหลายนะครับทั้งหลัง
ต่อไปนี้4ตัวนี้จัดโปรครับผม
พ่อหน่อยมีโปรเดี๋ยว
ครับผม
มาทางพี่พ่อหน่อยมาทางพี่มื้อนี้พ่อหน่อยมีโปรนะครับพี่น้องครับนี่นะครับ
โปรตัวที่หนึ่ง
ตัวใดตัวหนึ่ง
โปรตัวที่หนึ่งตัวนี้ครับ
โปรนี่เขาแถมยังครับ
โปรนี่คือพิเศษราคาพิเศษ
ราคาพิเศษ
ราคาพิเศษ
ตัวที่หนึ่งผสมพริกแดง
ตัวที่หนึ่งครับตัวละ45หมดเลยครับ
ตัวละ45,000นะครับเด้อเดี๋ยวจะมาไล่กันว่าตัวใดผสมพอไหนนะครับ
ผมครับผม
จัดโปรตัวละ45,000นะครับเอาตัวนี้ผมจะรายละเอียดก็ให้เบิ้งตัวนี้ผสมพริกแดงนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ผสมพริกแดง27 กรกฎาคม65กำหนดคลอดกับ15 พฤษภาคม66 45,000ลูกที่ไหนครับตัวนี้
ตัวที่หนึ่งลูกที่หนึ่งครับ
ลูกที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับจัดโปรบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับผม
นี่นะครับสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูง140ครับผม
140นะครับเด้อพี่น้องครับ
140ครับผม
140นะครับเนาะ
ครับผม
อยากได้ตัวไหนมาเลยครับโปรตัวที่สองตัวที่
ตัวนี้ครับ
45,000คือกันนะครับ
ครับผม141ครับ
ตัวนี้141ผสมกับสติงเรย์995นะครับพี่น้องเป็นงัวบดนะครับเด้อเนี่ยรูปร่างหน้าตาแข้งขานะครับพี่น้องครับสติงเรย์995ผสมวันที่20 กรกฎาคม65กำหนดคลอดกับ27 เมษายน66นะครับเปิด 45,000เช่นกันลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกตัวที่สองครับ
สูง141ลูกตัวที่สองนะครับเนอะ
ตัวที่สามสูง140
สี่ตัวนี้บ่มีตำหนิจักตัวนะครับ
บ่มีตำหนิครับผม
ขาตกขาถอนก็ตำหนิสากลบ่มีนะครับเด้อ
รับประกันหมดเลย
ต่อไปตัวที่ 3 ตัวนี้ลึกๆใหญ่ๆนะครับพี่น้อง
ครับผม
งัวโพนๆ บักอย่างใหญ่เด้อครับเด้อ นี่หูดำๆนั่นแหละครับผม ขอบตากะดำเป็ดปานหมีแพนด้าครับพี่น้อง ตัวนี้ ตัวนี้กับสติงเรย์ 995 คือกันนะครับพี่น้องครับ
เหมือนกันครับผม
ผสมวันที่ 1 มิถุนา 65 กำหนดคลอดกะ 8 มีนา 66 นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้สูง 140 นะครับเด้อ เปิด 45,000 เช่นกัน
ครับผม
ให้ลูกมาจักตัวเหรอครับตัวนี้
ตัวหนึ่งคือกันครับผม
ให้ลูกมาหนึ่งตัวนะครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวที่ 2 เอาผู้ใดมักงัวโพนๆลึกๆนะครับพี่น้อง ตำหนิบ่มีนะครับ ย้ำครับผม
ตำหนิ
นี่ขอบหูดำๆนี่ครับ นี่นะครับ
ตัวที่ 4
ตัวที่ 4 นะครับพี่น้องครับ
ตัวที่ 4
ด้านข้างด้านนี้พี่น้องครับ
เอาเดินเบิ่ง เอาเบิ่งเลย
เบิ่งตัวนี้จักหน่อยกันพี่น้องครับ
เบิ่งตัวนี้
นี่นะครับ
เบิ่งตัวนี้เลย
ตัวที่ 4 ครับผม
ตัวที่ 4 นะ
เอาตัวที่ 4 เลยนะครับเนาะ
ตัวที่ 4 อ่ะ ผสมเคอรี่
ผสมเคอรี่ได้อพี่น้องครับ มันคือชื่อขนส่งแต่พี่น้อง เคอรี่นี่ครับ เอาผสมเคอรี่นะครับเด้อ 45,000 คือกันนะครับย้ำ
ครับผม
สี่ตัวสุดท้ายนี่นะครับพี่น้องครับ ผสมวันที่ 26 มิถุนา 65 กำหนดคลอดกับวันที่ 10 เมษา 66 นะครับเด้อ
ครับผม
ส่วนสูง 140 นะครับเนาะตัวหนาๆครับพี่น้องครับ
140 ครับ
เปิดไว้ 45,000 ให้ลูกมาจักตัวแล้วครับตัวนี้
ให้ลูกมาตัวหนึ่งครับ
ให้ลูกมาตัวหนึ่งนะครับเด้อ เดิน เดิน เดิน
เดิน เอา เดิน เดิน เดิน
ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องครับ
ตำหนิบ่มีครับผม
ตัวใหญ่ๆลึกๆเลยนะครับพี่น้อง เป็นหยังพ่อน้อยคืออยากจัดโปรให้พี่น้องครับ
จัดโปรให้พี่น้องให้เกษตรกร
บ่ เดี๋ยวเอาเว้าไทยครับ ยังว่าคนพอเบิ่งหลาย FC ทั่วประเทศ
<coughs> จัดโปรให้พี่น้องเพื่อเกษตรกรที่ต้นทุนไม่เยอะ จะได้ไปต่อยอดได้ เพราะว่า 45,000 นี้ผสมให้ทุกตัวแล้วนะครับ
ครับผม
คือถ้าท้องก็คือหมานเลยครับ
หมานเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าท้องมาติดมาหมาน
หมานเลย
ปานถืกเลขใช่ไหม
ปานถืกเลขครับ
ถามเนี่ย ผู้ลางคนนะครับ พ่อน้อย ปัจจุบันเนี่ยพ่อน้อยยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่บ่ครับ
เป็นอยู่ครับผม
ตัวนี้ยังเป็นอยู่แม่นบ่ครับ
เป็นอยู่ครับ สมัยหน้าบ่แน่อาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
อาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับนะ ที่เลื่อนขั้นมันเถอะ เตรียมหาทีมไหมครับ ทีมผู้ใหญ่บ้าน
หาทีมจักหน่อยครับ เดี๋ยวจะเบิ่งกันครับ
คิดไว้ไปลูกทีมที่ลงขันผู้เท่าไหร่ <laughs> นี่นะ ผู้ใดสิเป็นลูกทีมผู้ใดเตรียมเงินมาลงขันเลยพี่น้องเด้อ เอา ตัวนี้ 45,000 ตัว
ครับผม
ที่ตัวท้ายนะครับพี่น้องครับ เอา ผู้ใดหมานผู้ใดถืกเลขวันนี้นะครับ ก็มาเลือกมาชมเอาเด้อครับเด้อ
มาชมเลยครับเด้อ
สมัยหน้าที่ได้บ่ได้ก็ซ่างเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เป็นหยังครับ
ไปเฮ็ดเวียกให้พี่น้องจักเทื่อบ่นะครับพี่น้อง
ครับ
ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่ง
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หมู่ 1 ครับ
หมู่ 1 นะครับพี่น้องครับ เอา ชาวบ้านก็ยกย่องดีดีพี่น้อง โทรมาหาผมหลายอยู่ว่าพ่อน้อยนี่ดีหลาย ดีคักดีแน่ว่าซั่นว่า สมัยนี้สมัยหน้าก็บ่พลาดคือเก่าว่าซั่นพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้สมัยนี้ก็ขอปิดคลิปไปก่อนครับขอสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับผม